คนเดียวเนี่ยเอาขึ้นเพราะไรนี่ก็คือทีมงานทางองค์การกระไาแห่งศาสตร์เราแล้วลก็ค่อยกับบุมียังสีตอบแทนนอกจากสีส่งคำครอบอกครอบใจัแหละเนาะ เอาเนาะสบายดีเนาะสบายดีผีพี่เพื่อนเพื่อนเบิร์ตสู่คู่สู่คนคือตอนเช้าวันนี้ผมเข pues ้าก <me aning> ับเตาห่วมอยู่หน้าบ้านเนาะเพราะว่าวันนี้นี่ทางอันองค์การอาหารโลกหรือว่ากระแดงเล้าเพิ่นแจ้งให้พวกเฮามาฮับเอาเขาอยู่บ้านห้วยไหลเนาะบ้านที่เฮาได้ไปลงทะเบียนในวันก่อนฮั้นเนาะมื้อนี้แหละฮอดบ้านที่เฮารอคอยก็มาถึงแล้วเนาะ เอามาครับเอาข้าวหันน่นบุหัว่าเราจะได้ครับจักกิโลเนาะไม่ใช่ตัวคนที่ตามเบิ่งน้ำกันเนาะเพลงโวยเพลงพนันเมืองนี่เห็นไล่เรนโวยอันนี้เมนไลซื้อแต่ละครอบครัว นีจะไอัอน,นี้มันนี้แมนบัตรบัตรที่เขาจะแจกย้ายให้แต่ละครอบครัวนก้อนที่จะรับเข้าตรงนี้บัตรอันนี้เขาให้แต่ละครอบครัวยื่นให้ผู้จ่ายข้าวนะ โครงการผู้ช่วยเหลือในแมนโครงการอาหารโลกสมทบกับโครงการการเดินล่า,าไม่ไรอาคนหลับเนอไม่เนอไม่บ้านบ้านไปกันเลยเด้อในบ้านกำลังย,าย้ายไปให้แต่ละครอบครัว

สวัสดีครับเอ่อติการมันมีเวลาก็ไม่หนักใหม่อันนี้เจ้าก็ไม่เต้นไม่นักเจ้าเชื่อเกลไม่นัก เอาซีสมัยแรงงานลรงไม่หนักหม่งหนักหบกิเทีเยนตอนนี้ในบ้านได้แจกใยใบแต่ละครอบคัวกับสม็ดแล้วของห้ากก็ได้แล้วสามสิบสามกิโล ตอนนี้พวกเหาก็อยู่ในระหว่างกลางทางความจริงทางเขาบ้านเห่ากับบด้ยกปาบบดาย,ยาาดแต่ว่าเขามาส่งหอดบ้านเห่าซ้ำเขาคิดว่าเขามาส่งหอดบ้านเฮากับแ,แน,น่แต่เขามาส่งหอดบ้านหวยไร่บ้านที่เฮามาลงทะเบียน,นต้องไดเอารถไปเพราะว่ามันไกลคือกันจากบ้านเห่าไปหาบ้านห้อยไร่เนาะ แล้วมีเข้าไอยังเขาต้องเอาขึ้นใส่รถอันนี้ก็แมนส่วนมันส่วนมันของข้าเจ้าอากาศยามเช้าเย็นขนาดสีเริ่มฮอดแล้วดูหนาวแล้วน้องซรายเพินกำลังแปลงรถบููไอยังเพ โซมันหานหมจักนี่บอนทีขา้าว่าทางยากแต่เขาก็ได้คุดแล้วนี่รถไงกัไปได้แต่ข้าวว่ามันยากก็เลย ขอส่งฮอตบานเฮือหลาั่นทางเฮาแป้งบ่นี้กะแล้วแต่ว่ารถมันบ่กลาแล่นรถใหญ่เพิ่นว่าบ่อนเฮาแป้งอันนี้มันบ่แน่นแต่ความจริงนี่เฮาเอาไม้หลายอันเนาะ มาใส่น่าจะแน่นแต่ว่าเพื่อนบูกาแลนก็นเลยบอกไปส่งหอดบ้านเฮาสามหมู่บ้านที่มาหับเขาอยู่บ้านหวยลายมีบ้านอเวิร์บ้านอโรดและก็บ,บ้านหวยลหลอีกหับบอลเดียวเ ลกายสางเอลกะเวยังนําไม่ตัวไงบ่ไล่ตักอันนี้บอนนึงอีกบอนสียากถ้าว่าเฮาซ่อนเข้าจะเนาะแห่งยากทางมืนคนเดียวนี่เอาขึ้นบ่ได้ต้องมีผู้อยู ไงเขาจอดไว้ซีแม่ผู้ซีมาจ่ายเข้าฮั้นมันเอารถดินี้มารถที่ส่งเข้าในโมแมนรถเดิมนี้มันมีรถไงกว่านี้อีกอันนี้บานฮาเบิดม,มาทายู่ยนี้ กระสอบของพระเจ้าแล้วก็อันนี้แมนซิงซิงที่เขาสั่งเขาอันนี้แมนเสือเสื้อผู้อันแจกเขา ทางองค์การกระเด้งแห่งศาสตร์ลาวอันองค์การกระเด้งแห่งสิบกองเนาะแล้วก็กระเด้งสวรรค์ขีดเพื่อนมาสวยเนาะพวกเฮามมือนี้จุดประสงค์ก็คือจุดประสงค์เดียวที่ว่าเฮามาเมิอนี้เนาะก็คือมาแจกจ่ายขขาวสารเขาเนี้ยวเนาะในเกอพ่อเมยประชสนบานเฮาท้าสอบเท้านอ้ะคนมีโลโก้เนาะของขาสอบเท้านีโลโก้งานงานโลกเนาะยำอยู่นัน

่นะี่าวตผู้ที่บบหูน้งซื้อเนี่แมนจําโปเซ็นบรายุเป็นรุกรเบื <c oughs> <c oughs> <s utan> <s utan ้องนะคร17น้เนี่ยไปหุ้น

ตอนนี้บ้านเฮาน,นี่แม่นรับเขาสําเร็จแล้วบ้านต่อไปน,นี่แม่นบ้านอโลดอีกรับตอ่อบางคนก็มีรถบางคนก็บ,มบ,กบ,บ่มีก็ต้องได

มากมัดไว้อยู่ทึงลดเรียบร้อยอันนี้แมนโตมันเลือนเพราะว่าคนหนึ่งถืออยู่8กิโลกรัมแมนก็ซอบหนึ่งนี่มันบรรจุได้สห้ากิโลกรัม รวมทั้งหมดเขาที่เขาได้ครับจากอาหารโลกหรือว่าองค์การกาแดงเล่าผืนสวยเรือให้เห่าในแมน3มกระสอบป้ายนะกระสอบสาหกกิโลแล้วก็อันนี้ตวมันปลายเน,นี่เขาเหนียวเขาเหนียว แต่คุณผู้ว่าเขาเนี่ยที่เขาแจกยายนี่มันกินแซบหรือบอเนาะเพราะว่าเขาก็ยังไม่ทันลองกินเนาะ,นะเขาซานเนีย่ยถือว่าสำเร็จเรียบร้อยเนาะการรอทาครับเอาเขาซานจากอันองค์การอาหารโลก หรือว่ากระดางเล่าวไว้อยู่เฮือนของเฮาเรียบร้อยเนาะจะได้ก็ต้องขอขอบอกขอบใจทางทีมงานองค์การกระดงเล่าหรือว่าอาหารโลกนะที่มีน้ำจิตน้ำใจสวยงามเนาะสวยเรือห้ปละชาชนในมู่งบานบานเฮาเนาะได้ห้าปเขากินเนาะจะได้ก็ขอบใจหลายๆเนาะต้องขออภัยที่เอามือนบเนบึ่งเดียวเพราะว่ามือเบื้องนึ่งเนี่เฮาจับกล้องเนาะ แล้วก็ค่อยกับบุมียังสีตอบแทนได้เนาะนอกจากสีส่งคําขอบอกขอบใจทันแหละเนาะจะได้ก็ขอบใจหล,ลายๆอีกข้างเนาะแล้วก็อยากอใส่พรให้อันองค์การอาหารโลกหรือว่าอันกระแดงลาวเฮาที่มาอุดนูนให้ประชาชนได้หับเข่ากินเนาะจังได้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ เหตุอารยังกับขอให้เจริญเก้าหน้าจังไรก็ขอบใจหลายๆบายๆเจอกันในคลิปต่อไป